สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้พบพ้อกันอีกแล้วเช่นเคยกันแล้วกันครับ กับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ช่วงนี้ไก่หนุ่มๆ ครับพี่น้อง ขึ้นฝูงหลายครับเนาะ ลมหนาวมาอีกแล้วช่วงนี้พี่น้อง จับมาครอบซุ้มไว้ก่อนพี่น้อง ตัวนี้ลอยสวยๆ งามๆ พี่น้องครับ ตั้งยาวข้างหนึ่งพี่น้อง ข้างหนึ่งบ่ยาว โอ้ สุดยอดอีหลี <laughs> แต่ว่าลอยสวยลอยงามครับตัวนี้ครับเนาะ ไอ้ไหวขาแข็ง <coughs> ผมจับมาครอบซุ้มพี่น้องครับเนาะ กะเลี้ยวกะลาดแคะแน่จักหน่อยพี่น้อง ตื่นคน แจ้หูขาวพี่น้องครับ เบิ่งครับหน้าตา โอ้ สูงยาวเข้าดีครับตัวนี้ เบิ่งครับพี่น้องครับ หน้าตา เบิ่งใกล้ๆ กัน โอ้ย ชุดนี้มีห้าตัวครับพี่น้องครับ คล้ายๆ กันเบิด สีเดียวกันครับ หน้าตาขาแข้งพี่น้องครับ เดี๋ยวมันขาแข้ง ต่อสวยงามพี่น้องครับ ต่อพวมออกครับ ไก่ยังหนุ่มๆ อยู่ครับ แต่ว่ารอยสวยสูงยาวครับตัวนี้ครับ โอ้ย หน้าตา ขนกะกำลังเต็มพอดีครับพี่น้องครับ จับมาครอบซุ้มจักคราวก่อน จักหน่อยก่อน เอา ฝากพี่น้องครับติดตามในกันแล้วกันครับ หนุ่มหมอลำซิ่งขอลาเพียงส่ำนี้กันแล้วกัน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม